ได้ข่าวว่าอีเปียนแม่กรดอ่ะ อีเปียนแม่กรดเด้อ
อืม
กี่บาทล่ะ
ไม่รู้แล้วแต่ลายไม่รู้กัน
นั่นแหละวงเงินกี่บาท
ไม่รู้มันต้องไปเล่นต้องเลือกลายเลยต้องมื่นตามมื่นไม่รู้
สามหมื่น
อืม
ถ้าไม่จะให้สามหมื่นอ่ะเอาไหม
นั่งจริงไหม
จริง
นั่งจริง
จริง
อืม
แต่พอจะต้องตอบคำถามแม่จ๋ามาหนึ่งคำถาม
ไม่รู้ได้ลาทิ้งลาเดียว
ไม่มีเอาแต่
ไม่ได้ลาไม่ไม่ใต้หมอปนีได้จูรักทิ้งลาเอาแต่
เอาแต่ แต่ตอบโต้ให้ไปเลยสามหมื่น
นั่งจริงไหมนี่
จริง
ไอ้คนไหนนี่เป็นประหยัดนะเดียวนะ
ป่ายาน
เออเอาลงจะไหมคลิปนี้
เอาไหม เออเอาไหม
เออ เอา
ก็ตอบมานะ
อ่า
พอจะจำวันเกิดแฟนเก่าได้ไหม ตอบโต้ให้สามหมื่น
ไม่ ไอ้จำเรือความไอ้ร้อยโหลด
คนไหนก็ได้ถ้าคนหนึ่ง
ไม่เลยจำเรือตอบโต้เรือเราพอจำไม่ไอ้จำไม่เลยเราไม่ได้จำเลยคนเกิดเป็นไม่มี
มันต้องมีแต่คนแหละ
ไม่มีไม่มีไม่มีจำไม่ได้ว่าจำไม่ได้จะจำอดีตว่าจะอยู่กับอนาคตต้องไปจะ
ก็นั้นไม่ได้ละ
ไม่เอาไม่ปลื้มได้เมื่อนั้น เออ
ไม่ได้นะ
เออ
เออ
เออไม่มีไม่ไม่จำไม่ได้ไม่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 มีไม่มีอดีตแล้วก็จะจำไม่ได้สักที ไม่เอาทำ
เออไม่เอาก็ไม่เอาไม่จะไปได้นะ
เออ เออไปค่ะ เนี่ยแบบเราก็ร่าเมื่อเราชีวิตไว้ว่าไปครับ
<laughs>